สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ในวันนี้ค่ะเรามีสูตรที่จะช่วยต่อต้านริ้วรอยค่ะ ต่อต้านการอักเสบฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ และที่สำคัญค่ะทำให้ผิวเราดูใสโกลราวกระจกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภู พิค เมืองหละปูนด้วยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกาลำพูนนะเจ้า
วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีองุ่นค่ะ เราใช้แต่น้ำนะคะ เจลว่านหางจระเข้ค่ะ น้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันปลาค่ะ ในตัวขององุ่นนะคะ จะมีวิตามินซีที่สูงมากค่ะ และจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ จึงช่วยในด้านของการต่อต้านริ้วรอยค่ะ ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ ลดการอักเสบนะคะ และเพิ่มความเงางามค่ะ จึงทำให้ผิวดูฉ่ำวาวราวกระจกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เราจะใช้ส้อมนะคะ มาบดมาบี้ค่ะ ตัวองุ่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคั้นเอาแต่น้ำมาใช้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ ใช้กระชอนตาถี่ๆกรองแบบนี้เลยค่ะเตรียมชามผสมนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใส่อะโลเวราเจล หรือว่าเจลว่านหางจระเข้ใส่ลงไปในชามผสมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะในขั้นตอนต่อมาค่ะ จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ หนึ่งช้อนชา น้ำองุ่นนะคะจะใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นน้ำมันปลานะคะที่มีกรดโอเมก้าสามค่ะซึ่งจะปกป้องชั้นผิวและป้องกันแสง ยู วี ได้อีกด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะจนเป็นเนื้อครีมค่ะ จากนั้นค่ะเราก็หากระปุกเล็กๆแบบนี้นะคะตักเก็บไว้ใช้ค่ะ ในการเก็บรักษานะคะจะเก็บได้เจ็ดวันนะคะเก็บเข้าในตู้เย็นนะคะ วิธีใช้นะคะก็ให้ทาเจลบางๆให้ทั่วไปหน้าและลำคอหลังทำความสะอาดค่ะแล้วจากนั้นนะคะเราก็นวดเบาๆให้ทั่วค่ะจนกว่าเนื้อเจลจะซึมได้หมดนะคะผลลัพธ์ออกมานะคะผิวก็จะเนียนนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกและลำพูนเด้อเจ้า